สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ เมื่อคืนนี้ ที่บ้าน ฝนตกหนักนะคะ ลมแรง มาดูความเสียหายกันนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้น ต้นพยูนหัก นะคะ ดู วันนี้วันที่ 7 มีนา 2565 นะคะ เวลา 6:20 น.นะคะ พามาดูความเสียหาย โอ้แมงเม่าออกเยอะมากเลย รู้สึกว่าหน้าบ้านเนี่ยมีต้นไม้โค่นอยู่ นะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ รั้วลงทั้งแถบเลยค่ะ รั้วลงทั้งแถบเลยนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้น จาก ฝนแรก เมื่อคืนนี้ โอ้โหไผ่ ลงหมดเลย งานช้าง <laughs> งานใหญ่เลยทีนี้ โอ้โห งานใหญ่เลย โอ้ย นี่ค่ะ ล้มหมดเลย คือลมแรงมากเมื่อคืนนี้นะคะ โอ้แมงเม่าเต็มไปหมดเลย นะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้น จากพายุเมื่อคืนนี้ ในสวนติ๊กนะคะ โอ้โห <laughs> อีพระเหนื่อยแน่งานนี้ <laughs> งานนี้อีพระเหนื่อยแน่ ดู โอ้โห รั้วพัง รั้วพังหมดเลย นี่ค่ะ ความเสียหายที่เกิดขึ้น คือลมแรงมากเมื่อคืนนี้ ลูกเห็บก็ตก แต่ว่า ลูกเห็บตกไม่แรง แต่ว่าลมอะแรงมาก แล้วก็ฝนตกหนักมาก เป็นชั่วโมงเลยเมื่อวาน เมื่อคืนนี้ นี่ค่ะ ต้องลอดเข้ามา <laughs> โอ้ย ตาย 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 โอ้โห งานเข้าแล้วค่ะ งานเข้า งานเข้า ทั้งแถบเลย ดูค่ะ ทั้งแถบเลย ตรงนี้เราต้องอ้อมแล้วแหละ ไปไม่ได้ เสียหายมาก ล้มหมดเลย ล้มหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านติ๊กก็มีต้นอะไรไม่รู้ล้มนะคะ แต่ไปไม่ได้ เผอิญหน้าบ้านเปิดเพลง ถ่ายทำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ รู้สึกว่าต้นพะยูง แล้วก็ต้นไม้อะไร น่าจะมะม่วง ล้มทั้งต้นข้างหน้า ยังไม่ได้สำรวจความเสียหายนะคะ ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ